บางผู้ไทยก็จะเรียกว่าสมมาคารวะ
สมมาคารวะ
ไปลามาไหว้ไปกราบเพื่อน
ครับ
ยังนับถือเพื่อนอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่คือหลายเรื่องราวที่ได้ฟังย่าพูดก็
ใช่
เป็นเรื่องที่ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็
ค่ะครั้งแรกก็ที
ได้รับรู้หลายสิ่งหลายอย่างมาก
่ลงขึ้นไปสมมาคารวะครั้งแรก ที่ขึ้นไปก็จะเป็นยายอุ่นเป็นคนสีเทียนให้
อ๋อ
แต่เมื่อวานยายอุ่นก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่ายายอุ่นก็แก่แล้วในแล้วเนาะแล้วก็
อืม
มารุ่นย่าต่อ สีให้ค่ะก็เป็นรุ่นไป รุ่นนี้แก่แล้วก็รุ่นต่อไปลงไปถ้าย่าแก่แล้วก็จะมีรุ่นรุ่นต่อไป คือขึ้นไปถ้ำภูผาแอกเนี่ยจะมีผึ้งดีเท่านั้นผึ้งหลวงผึ้งที่เราหามาจากป่า
อืม
แต่ที่เราเอามาทำ เป็นเครื่องสมมาคารวะดอกไม้ก็ต้องดอกไม้สีขาว
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าน้ำที่อยู่บนภูผาแอกเนี่ยเป็นน้ำ
น้ำที่ไม่เหือดแห้งไม่เคยแห้ง หน้าแล้งนะ
ที่
ออกมาจากดินจากหิน
ออกจากหิน
ซอกหิน
ซอกหินตลอดทั้งปี
ซอกหินหลายตลอดทั้งปีไม่เคยแห้ง
ฟังแล้วขนลุกไปทั้งหัวเลย
ใช่ ขึ้นไปแล้วร้อนตอนเราขึ้นไปร้อนแต่ขึ้นไปตรงนั้นหนาว
คือ คือระหว่างทางเนี่ย
ร้อน
บางทีอาจจะรู้สึกร้อน
ใช่
เขาบอกว่าเมื่อปีก่อนๆที่ ช่วงหน้าแล้งคือร้อนมาก
ร้อน
แต่พ
เข้าไปตรงนั้น
อเดินขึ้นไปจนถึงจุดนั้น
ฝนตก หนาว ฝนก็จะลงตกลงทุก
อืม
หน้าแล้งหมดหน้าแล้งเลยฝนจะ หน้าผามันน้ำไม่เคยแห้งแล้วเข้าไปตรงนั้นแล้วมันเหมือนมันมีแบบ
อืม
เหมือนที่โกพูดนั่นแหละเหมือนกลัวเหมือนขนลุกอะไรแหละเข้าไปมันจะเป็นน้ำทางนี้แล้วเข้ามุดเข้าไปในถ้ำ
อืม
มันก็จะหนาวเยือกเย็นแบบหนาวเลยแหละ สบาย
ครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปช่อง
คลิปมนโอม
มนโอมชาแนลนะฮะ
ค่ะย่าก็ไม่ได้ขึ้นไปเมื่อวาน
ที่เสือ ตัดลงตอน 2 ทุ่มกว่าๆนะอาจจะดึกหน่อยเนาะนะครับ
เราก็พากันไลฟ์สดเนาะ
ครับเพราะเราอยู่ที่
ไลฟ์สด ออฟฟิศ
ออฟฟิศนะฮะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่นะเราจัดกิจกรรมโปรดีๆนะฮะที่นะสี่กอซึ่งโปรที่เราจัดเมื่อวานนี้นะฮะเรายังสามารถสั่งซื้อได้จนถึงวันนี้
ค่ะ
4 โมงเย็นนะครับ
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นซึ่งราคาสุดคุ้มมากๆนะโทรได้เลยนะ
ใช่ ป้าสนผัก
092 794 7526 นะย้ำ 092 794 7526 นะครับ
ได้ พิเศษ FC ค่ะ
สุดคุ้มสุดคุ้มนะฮะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก็บหมดแล้วป่ะ ไปแล้วอินทิรา
เก็บอะไร เก็บอะไร
อินทิราไม่รอละ
โอ้
ไม่รู้เขาพูดอะไรไปอย่างใหญ่เลย
ก็นะครับ
ไป
ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่เราได้เห็นนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ยนะฮะ เรารู้สึกว่า เราเป็นบุญนะคือพี่เสือเคยขึ้นไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อนนี่แหละไปกับลุงช่างนี่แหละนะครับ ครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะครับแต่เราไม่ได้ถอดรองเท้าเดินเหมือนลุงนะ เราใส่รองเท้าใช่ไหมย่าใส่รองเท้าได้ใช่ไหม
แต่ใส่ ได้
เขาไม่ได้ห้ามเนาะ
ไม่ได้ห้ามใส่ได้
เราจำได้ว่าเราไม่ได้ถอดรองเท้าเราเตรียมผ้าใบไปอย่างดีเลยนะตอนเราเดินขึ้นตอนนั้นนะฮะ นะแต่ว่าลุงเนี่ยด้วย นะอยากจะ
ถ้าเราอยากสัมผัสเราก็ไปได้
คือลุงอยากจะได
เราไป อาทิตย์หน้า
้
เราไปกกอกเราก็ขึ้นไปได้
สัมผัส อ๋อเราก็ไปอีกครั้งได้ถ้าเราอยากจะไปใช่ไหม
ไป เราไปได้
แต่เข้าใจว่าลุงอยากจะได้นะความรู้สึกที่แบบว่ามันธรรมชาตินะมัน
ได้ธรรมชาติที่เห็น
เป็นเรียวๆเลยนะฮะ แล้วก็ได้เหมือนกับเดิน ตามรอยตามเนาะนะเดินตามรอยหลวงปู่ลิ้นนะฮะลุงก็เลยถอดรองเท้าเดินนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าหลวงปู่จะไม่ค่อยใส่รองเท้า จะเดินเท้าเปล่า บิณฑบาต
แล้วเคยมีเรื่องเล่าหรือตำนานหรืออะไรที่แบบว่า คนนอกไม่เคยรู้ไหมย่า ที่ย่าคิดว่าน่ะ
ก็จะมีก็ต้องเรื่องนี้ก็ต้องสัมภาษณ์ยายอุ่น
ต้องสัมภาษณ์ยายอุ่น
ค่ะยายอุ่นรู้กับเรา
แปลว่า เสาร์หน้า
เสาร์หน้าเราไปหายายอุ่นกัน
เราไปถ่ายคลิปไปสัมภาษณ์ไปพูดคุย
สัมภาษณ์ยายอุ่นกัน
กับยายอุ่น
ค่ะ
เออดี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 
ใช่ เราที่หน้าเสาร์หน้าเราไปหายายอุ่นเลย
เมื่อวานนี้เสือได้ยินใครพูดนะเขาบอกว่า นะอย่าให้อะไรนะ อย่าจากบ้านกกอกไปนะต่อไปอะไรใบไม้จะเป็นเงินเป็นทองอะไรนั่นน่ะ
ใช่ ไม้ก็จะเป็นเงินใบไม้ก็จะเป็นเงินเป็นทอง
อืม อืม
ไม่ให้ออกจากพื้นที่
อืม
แต่เราก็ตอนอยู่กกอกก็ปังมากนะ
อืม
เราได้ขายหมดทุกอย่างกล้วยหน่อไม้เห็ด ใบไม้ก็คือใบผักหวาน
อืม
แต่ว่ามาสิปง
ก่อนเราจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่าฮันนี่อยู่ในวงเล็บเนาะ พี่เสือเข้าไปดูคลิปเมื่อวานนี้ก็เอ้า ช่องปุ๊แม่น้องหมิวคำว่าฮันนี่หายไปแล้ว ยายฮันนี่ขอปิดตำนานไปแล้วเหรอ
ตำนาน YouTube ไปเลยไม่อยู่ใน YouTube ละ
ยายฮันนี่ปิดตำนานไปแล้วนะฮะ ลาออกจากวงการ YouTube ไปแล้วนี่มาดูมาดู
ไหน
นี่ มาดูมาเบิ้งไหมเนี่ย
ดิ
พี่เข้าไปดูช่องปุ๊ทุกวันพี่ถึงรู้ ปุ๊แม่น้องหมิว Channel
เอาเหรอ
เจ้าตัว
ไม่รู้
ผู้รับมรดกช่อง YouTube จากยายฮันนี่มายังไม่รู้นะฮะว่า คำว่าฮันนี่ที่อยู่ในวงเล็บถูก
เอา เออ
ถอดออกไปแล้วนะฮะ ก็คือยายฮันนี่รู้นะยายฮันนี่ฉลาดเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพื่อจะให้
เพราะว่า
AI มันลบคำว่าฮันนี่ออกไปไง
เหรอ
มันก็จะได้เหลือแต่ปุ๊แม่น้องมิวปุ๊แม่น้องมิว
อืม
งานนี้แกเป็นงานนะเนี่ย
จะเป็นไง
ในฐานะลูกศิษย์ คนหนึ่งนะถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ลูกศิษย์แม่ ใช่แม่เป็นลูกศิษย์พี่เสือ
ถูกต้องแล้ว
ขยับมาหน่อย จะได้ติดเข้ากล้อง
ก็ นะครับถ้าใครจำได้เนาะนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ยาฮันนี่จะเปิดช่อง YouTube เนี่ย เขาเคยนัดเจอพี่เสือที่เดอะมอลล์บางกะปินะฮะ
ใช่แล้วเคยเจอกันแล้วก่อนจะมา
ก่อนที่จะมาที่นี่
ก่อนจะมาที่นี่ก่อนจะไปที่กกอก
ก่อนที่จะไปกกอกอีกนะฮะ
ใช่ก่อนแม่จะไปกกอก
คือตอนนั้นน่ะพี่เสือมาทำ YouTube ได้หลายเดือนแล้วแหละนะครับคืออาจจะเป็นปีแล้วมั้งแล้วก็ไปกรุงเทพใช่ไหมฮะแล้วยาฮันนี่ก็ นะเป็น FC เนาะนะเข้ามาในช่องทุกวันทุกวันเข้ามาดูเข้ามาเม้นเสร็จแล้วก็ขอไลน์กันนะเสร็จแล้วก็มีการนัดว่าอยากจะนะทำ
ใช่ FC
YouTube บ้าง
ทำ YouTube
อยากจะนัดเจอ นะเสือพาไปนะฮะก็เลยนัดไปเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปิก็ให้คำแนะนำเนาะนะ วันนั้นปุ๊มาด้วยเหรอ
มาด้วยมาทั้งหมดนั่นแหละ
ปุ๊มาด้วย หมิวก็มาด้วย
ก็ มาหมดสามแม่ลูกเลย
แต่ว่าเรายังไม่รู้จักกันเราก็เลยจำไม่ได้ยังไม่คุ้นเคยกันแล้วก็เลยจำได้แต่ยาฮันนี่เฉยๆ
ยังไม่รู้จักยังไม่ได้คุ้นเคย วันนั้นพี่เสือมาบอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็พี่เสือก็รีบไป
ใช่รีบไปธุระ
ธุระ
กลายเป็นว่าไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนั้นจะมาได้ อยู่ด้วยกันที่จำปาดง
แล้ว <laughs>
<laughs> เหลือเชื่อเนาะ
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะ โลกกลม
ใช่
เนาะนะโลกนี้มันกลมนะมัน
พี่เสือไปแล้วก็มาพี่เสือไปแล้วก็มาแล้วก็มาแล้วก็มา
มันนำพาให้เรามารู้จักกันอีกนะฮะคุณผู้ชมแปลกดีเนาะนะ
แปลกแปลก
โอ้แต่ยอดวิวดีขึ้นนะ
เขาเชียร์อยู่เนี่ยหนูใกล้จะได้เดือนนี้แล้วนะยอดหนูจะ4แล้วนะ
อ๋อ 39,900 กว่าอ้าวนี่ไม่ถึง100แล้วนี่
ก็นั่นแหละก็จะ4แล้ว
อีกไม่ถึง100นะฮะช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะฮะจะครบ 40,000 คาดว่านะตอนนี้นะเดานะน่าจะประมาณสัก
ใช่ อ่า
50-60 นะฮะ
อ่า
ใครที่อยู่ในช่องเสือพาไปนะฮะสามารถ
กดติดตาม
กระโดดไปกดติดตามช่องปุ๊แม่น้องหมิว Channel ด้วยนะครับผมนะขาดอีกประมาณ 50-60 นี่แหละจะครบ 40,000 วันนี้วันอาทิตย์
จะ 40,000
ขอให้พลังจากดวงอาทิตย์
โอ้
พลังบารมีองค์ปู่ปริจิตรหล่อหลอมประสานกัน
40,000
ให้ถึง 40,000 นะฮะดันดันดันนะครับผมนะฮะ
ดันดัน 40,000 นะคะ
ถ้าไม่ถึง 40,000
40,000
ถ้าไม่ถึง 40,000 ปุ๊บจะไม่กินข้าวเช้านะครับ
โอ้
เอา
พูดเดี๋ยวพูดจะผอม
เดี๋ยวนะอันนี้พูดกันดีๆเลยขอกันตรงๆนะฮะ
เอาอย่างอื่น
ถ้าไม่ถึง 40,000 ซับเช้านี้ปุ๊จะไม่กินข้าวเช้านะฮะ
ได้ FC ปูจะผอมนะ FC ต้องให้ถึง40,000
FC เลือกได้นะว่าอยากให้ปุ๊ผอมหรือปุ๊อ้วนนะครับผม
เขาแม่เขาจะไม่ได้ถอนออกบ่หนูจะได้อดข้าวไม่ใช่แค่วันนี้นะ
โอ้ยอดวิวดีนะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้คลิป
1,600เนี่ยตอนไปถึง4กอ 1,600 ตุ้มโฮม700แข่งนี้อยู่ที่ไหนอันนี้ไปไหน
ส่งเปรี้ยว
ไปส่งแอดเปียที่บ้านมะนาว
นะ
ได้ 2,000 โอ้ไม่ธรรมดา
ดีดีดีเยี่ยม <laughs> จ่าก็ไป
แม่ออฟเปิดใจได้600สุดคึกคัก500มินน้อยทำอย่างไร300แล้วก็ต้องไปกินข้าวก็น่าจะพันแล้วเพราะว่าหลังบ้านมันไม่น่าจะเยอะกว่านี้
เก้าแล้ว ได้โยมบ้าน
ยอดวิวก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม
ดันดันดัน40,000นะดันดันดัน40,000นะฮะไปดูอีกทีหนึ่งสิ
ดีมือ
ใกล้ยังใกล้ยังใกล้ยัง ยังนะฮะยังไม่ถึง40,000นะฮะ
ไม่ได้กินข้าวแล้ววันนี้
นะสงสัยจะไม่ได้กินข้าวเช้านะครับผมนะฮะ
<laughs> สงสัยจะไม่ได้กินข้าวเช้าผม
เพราะว่าถ้าไม่ถึง40,000ปุ๊จะไม่กินข้าวเช้านะคุณผู้ชมนะฮะดันดันดันปุ๊ให้ได้40,000ด้วยนะครับผมนะครับ
ไปแบบ